สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับ ก็เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสที่จะ break out ตัว สี่หมื่นห้าพัน และก็ขึ้นมาจนถึง สี่หมื่นหกพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าถามว่าแนวโน้มของมันจะเป็นยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคนเริ่มที่จะลังเลเยอะ ว่าตกลงแล้วมันจะขึ้นจริงหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นมาหลอกเพื่อลงมาปรับฐานนะครับ หรือว่าล้าง position ของ short นะครับ อ่า ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จะเห็นว่าแรงซื้อในแต่ละวันเนี่ยคนค่อนข้างที่จะลังเลเลย เดี๋ยวบางวันคนก็สนใจใน BTC เดี๋ยวบางวันคนก็ขายออก ก็ตอนนี้เนี่ยต้องรอดูนะครับว่ามันจะลงมาปรับฐานอีกไหมสำหรับ Time Frame Day อ่า ก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังมีพื้นที่ในการขึ้นอีก อ่า แล้วก็ถ้าถามว่าตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าตีเส้น Parallel Channel เนี่ย จะเห็นว่าค่า อาร์ เอส ไอ นั้นถึง เจ็ดสิบ แล้ว ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างสูงเลยสำหรับการขึ้นต่อ ถ้าจะขึ้นต่อไปได้เนี่ย ก็อาจจะขึ้นต่อไปจนถึงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ อ่า รูปแบบของการขึ้นก็จะประมาณนี้เลย สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะลงมาย่อสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย BTC นั้นไม่ค่อยที่จะมีการปรับฐานนาน จะปรับฐานแค่สั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็มีการดีต่อนะครับ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้เลยสำหรับรูปแบบของ BTC ในรูปแบบแรกนะครับ ในกรณีที่มีแรงซื้อเพิ่มเข้ามา อ่า ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยชันขึ้น อันนี้สำหรับรูปแบบแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวผม อันนี้ก็โอเค แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นยังมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ คือเส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยยังชันขึ้นอยู่ ถ้าเกิดว่าตัวของ ดี ไอ Plus เนี่ยสามารถมีแรงซื้อมากกว่านี้ผมเชื่อว่าตัวของ BTC นั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ได้เลยนะครับ อ่า ในกรณีที่มีแรงซื้อ และรูปแบบที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอลบก่อน สำหรับรูปแบบที่สองนะครับ ในกรณีที่แรงซื้อไม่ ไม่พอ มันก็จำเป็นที่จะต้องย่อลงมาก่อน ก็คือ สี่หมื่น สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแหละอะ และหลังจากนั้นนะครับ ก็มีการย่อลงมาที่บริเวณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นสี่พัน ที่บริเวณกรอบนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยค่อยดีดไปต่อ อ่า นี่คือกรณีที่คนไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อที่ไม่เพียงพอ ก็จะเกิดการไซด์เวย์กรอบข้าง หรือลงมาปรับฐานกันได้นะครับ โดยรูปแบบของมันเนี่ยก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็อาจจะเป็นแนวราบ หรือว่าอาจจะ เดสคอร์ส ลงมานะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยชันลง อ่า แล้วก็ตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นชันลง มีแรงซื้อที่ค่อนข้างน้อยเนี่ย ก็จะต้องลงมาปรับฐานกันก่อนนะครับ นี่คือรูปแบบที่สองของการขึ้นของ BTC อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้กราฟค่อนข้างที่จะต้องลงมาปรับฐานกันก่อน หรือว่าเป็นการ sideway กรอบข้างกันก่อนนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เนี่ยกราฟค่อนข้างเป็นแนวราบเหมือนจะเกิด Death Cross แต่ก็ไม่เกิด เหมือนจะเกิด Golden Cross แต่ก็ไม่เกิด อ่า ก็คือเป็นช่วงที่คนเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่า เฮ้ย แนวโน้มของ BTC นั้นจะเป็นในทิศทางไหน แล้วก็ถ้ามาตีของ อาร์ เอส ไอ นะครับ จะเห็นว่า ทั้ง Time Frame Day แล้วก็ Time Frame ของตัว สี่ ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแล้ว มันก็เลยอาจจะต้องมีการลงมาปรับฐานกันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าตีแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้กราฟทำทรงขึ้น แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ทำทรงลง แบบนี้เขาเรียกว่า bearish divergence นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมีการขึ้นไปอีกไม่นาน แล้วก็อาจจะทำให้กราฟเนี่ยอยู่ในช่วง sideway หรือว่าลงมาได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ากราฟเนี่ยของ BTC นั้นจะสามารถขึ้นไปได้ไหม เพราะว่ารูปแบบของ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเป็น bearish divergence แล้วนะครับสำหรับเหรียญ BTC สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับ ก็ยังต้องบอกก่อนเลยว่าทรงของ BNB นั้นยังต้องรอแรงซื้อที่มากกว่านี้นะครับ แล้วก็การที่มันขึ้นไปยืนเหนือ สามร้อยสี่สิบสอง ได้เนี่ย ไม่ได้แปลว่า เฮ้ย BNB อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องรอแรงซื้อมากกว่านี้ และการที่มันขึ้นไปเนี่ย เมื่อมันปรับฐานลงมานะครับ ต้องมีการปรับฐานสักเล็กน้อย เพื่อให้ไม่เกิดในรูปแบบ sideway กรอบข้างแบบนี้นะครับ อ่า มันควรที่จะเป็นการขึ้นแบบในรูปแบบนี้ก็คือมีการย่อสักเล็กน้อย และหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยขึ้นไปต่อ นี่ถึงจะเป็น pattern การขึ้นนะครับสำหรับเหรียญ BNB ก็คือตอนนี้เนี่ยต้องรอแรงซื้ออย่างเดียวเลย เพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นแรงซื้อยังไม่มากพอนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าดู Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกิดสัญญาณ Death Cross เกิดขึ้นที่บริเวณนี้เนี่ยตั้งหลายวันแล้ว แล้วตอนนี้ก็มีการ Death Cross อีก อ่า แล้วก็ถ้าดูจากตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ตัวของ BNB นั้นไม่ได้มีการทะลุแนวรับลงมา อ่า แสดงว่าเนี่ยคือฐานแรกนั่นคือ สามร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดการย่อครั้งนี้เนี่ย ก็คือตัวของ อาร์ เอส ไอ นั้นลงมาใช่ไหมครับ แล้วไม่ลงมาต่ำกว่า สามร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยสำหรับเหรียญ BNB และถ้าถามว่าควรเข้าไหม ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าตัวของเส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ นั้นชันขึ้นเมื่อไหร่ และมีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะเกิดเป็นโซนสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ค่อยเข้าลงทุน แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยต้องรอการปรับฐานลงมาของเหรียญ BNB ก่อนนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเหรียญ ETH ขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้ว และราคาของมันเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย ซึ่งถ้าถามว่ามันจะขึ้นไปต่อได้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องลงมาปรับฐานกันก่อน หรือว่าถ้ามันขึ้นต่อไปได้เนี่ย รูปแบบแรกเลยนั่นก็คืออาจจะขึ้นไปจนถึง สามพันสี่ร้อย แล้วก็ค่อยย่อลงมาปรับฐานก่อนที่จะขึ้นไปใหม่นะครับสำหรับเหรียญ ETH อ่า นี่คือรูปแบบแรก และรูปแบบที่สอง ในกรณีที่แรงซื้อเนี่ยไม่มากพอ ก็คือราคาเนี่ยอาจจะวิ่งอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาปรับฐานกันก่อนอ่าถึงบริเวณที่ สองพันแปดร้อย แล้วอาจจะมีการดีดกลับเพื่อขึ้นไปต่อนะครับอ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังมีแรงซื้อที่มากกว่านี้ไหมครับอ่าถ้ามีมากกว่านี้เนี่ยราคาก็อาจจะขึ้นต่อไปได้ แล้วก็ตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยตอนนี้ถ้าถามว่าสูงไหมค่อนข้างสูงเลย จะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยตัว ดี ไอ Plus เริ่มลดลงแล้วนะครับ อาจจะทำให้ราคาเนี่ยเกิดการไซด์เวย์หรือปรับฐานลงมาได้อ่าก็อาจจะเป็นแนวราบหรือว่าอาจจะชันลงได้นะครับอ่าแล้วก็ตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คืออ่าถ้าตีเส้น Parallel Channel นะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ในการลงของมันเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเหรียญ ETH อ่าอาจจะลงมาไม่จนถึงอาจจะลงมาไม่ถึงแนวรับตรงนี้นะครับ อาจจะลงมาสักเล็กน้อยก่อนแล้วก็ขึ้นไปต่อ หรืออาจจะลงมาถึงก็ได้ ซึ่งอย่างที่บอกไปตัวของ อาร์ เอส ไอ ของ ETH นั้นขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว และมันจำเป็นที่จะต้องรีเซ็ตค่านะครับ หรือว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้เนี่ย ก็อาจจะขึ้นต่อไปได้ถึงแค่ สามพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับอ่าสำหรับเหรียญ ETH เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญ BNB ETH หรือเหรียญ ADA นะครับ ก็ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงจะทำทรงคล้ายกันหมดเลย นั่นก็คือเกิด Death Cross ไปแล้ว แล้วก็มีแรงเทขายที่ค่อนข้างเยอะเลย ทำให้ราคาเนี่ยอาจจะเกิดการไซด์เวย์หรือว่าปรับฐานลงมาได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเนี่ยซื้อซื้อตัวของ ETH หรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงทำกำไรนะครับ ก็คือมีการเทขายของทีละนิดออกมาก่อน เพื่อรอการปรับฐานครั้งใหม่แล้วค่อยเข้าลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าก็จะสังเกตได้ว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเกิด Death Cross เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยฐานของมันก็คือที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เลยนั่นก็คือฐานแรก และถ้าเกิดว่าการปรับฐานลงมาครั้งนี้ของ ETH นะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ ลงมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยและไม่ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็จะเหมือนกับเหรียญอื่นๆเลย ก็คือมีทิศทางขาขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะดีดต่อได้นะครับ และสัญญาณสุดท้ายเลยเนี่ยที่เราควรจะดูก่อนที่จะเข้าซื้อนะครับ ก็คือ ตัวของเส้นเทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยจำเป็นที่จะเป็นแนวราบและก็ชันขึ้นนะครับ และเกิดเป็นแรงซื้อหรือโซนสีเขียวแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าลงทุนได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่แรงซื้อยังไม่มากพอเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดเป็นโซนสีเขียวแบบนี้นะครับ แต่เส้นเทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยยังชันลงแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ที่ ผมก็ไม่แนะนำที่จะให้เข้าในการลงทุนนะครับสำหรับเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ETH หรือเหรียญใดก็ตามอ่า สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแนวโน้มของ ADA นั้นเริ่มที่จะดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทุกๆวันเลยอ่าถึงแม้ว่าบางวันเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อที่น้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแรงซื้อเก็บสะสมมาขึ้นเรื่อยๆ และก็ถ้าสังเกตเห็นตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เส้นเทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยเริ่มที่จะชันขึ้น มีแรงซื้อเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ หมายความว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะเก็บของสำหรับเหรียญ ADA แล้ว อาจจำเป็นที่จะต้องรอแรงซื้อที่มากกว่านี้ แล้วก็รอข่าวดีนะครับ แต่ว่าแนวโน้มของมันเนี่ยค่อนข้างดีกว่า BNB เลยสำหรับเหรียญ ADA นะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดว่าเหรียญ ADA นั้นจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องยืนเหนือ หนึ่งจุดสี่หก ให้ได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งจุดห้าห้า บริเวณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีการย่อลงมาสักเล็กน้อยก่อน อ่า หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะสามารถขึ้นไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าการขึ้นของมันครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่การขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งจุดสี่หก และร่วงลงมาต่อนะครับ และร่วงลงมาลึกกว่าที่บริเวณ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองแปด เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ยังเป็นการวิ่งแบบไซด์เวย์กรอบข้างอยู่นะครับสำหรับเหรียญ ADA อ่า ก็จะประมาณนี้เลย มีสองรูปแบบ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย รูปแบบคล้ายๆกับตัวของ BNB เลยนะครับ จะสังเกตว่าเกิด Death Cross นานแล้ว อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีแรงเทขายค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจะเห็นว่ามีแรงซื้อเนี่ยที่สม่ำเสมอนะครับ จะเห็นว่าคนเนี่ยเก็บของมาเรื่อยๆเลย ก็คือตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงเทขาย เพราะว่า ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว คนก็อาจจะทยอยขายทำกำไรบ้างสักเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องรอการปรับฐานครั้งต่อไปว่าเฮ้ยมันจะสามารถลงมาต่ำกว่าตัวของ หนึ่งจุดสี่ นี้ได้ไหม เพราะว่าถ้าสังเกตจากตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่าเดี๋ยวตีเส้น Parallel Channel ให้ดูก่อน จะสังเกตว่าฐานล่าสุดของมันเนี่ยคือที่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือบริเวณที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง อ่า ที่บริเวณนี้ ถ้าเกิดการปรับฐานครั้งต่อไปเนี่ย และมันอยู่สูงกว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี และก็รอตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นชันขึ้น และแรงในการซื้อเนี่ยยังมากกว่านี้ก็สามารถเข้าลงทุนได้ครับสำหรับเหรียญ ADA แต่ว่าตอนนี้ก็รอการปรับฐานไปก่อนนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆ หรืออยากรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ